เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักไว้กันขนาดเราแค่นี้ก่อนละกันเนาะ Hi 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 มาดีไปเอง <laughs> ติดภาษาสเตียงจ้ะ ก็ทุกคนลืมไปกันยัง ฮัลโหล น้องหูแดง สวัสดีครับ ทุกคนลืมไปหรือยัง ลืมไปหมดแล้วล่ะ เพราะเราไม่ได้ลงคลิปเกือบเดือนกว่าๆ แต่สองเดือนยังว่า นั่นแหละคือตั้งแต่ปิดเทอม เปิดเทอมหรือปิดเทอมเลยนะ เปิดเทอมมาก็ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้แตะเกม เลยค่ะ และตอนนี้ไปก็แบบมุดหัวออกจากการบ้านมาได้แล้ว ก็เลยมานั่งอัดคลิป ไม่ได้ขี้เกียจอะไรต่างๆนะคะ แบบอุตส่าห์แบบ แยกเวลาทำการบ้านมานี่ก็แบบ เออ ก็ดีละ อย่าพูดถึงการบ้านดีกว่า พูดแล้วมันปวดหัวมาก ทุกคนเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า เพราะว่าใบ ไม่สบายดี <laughs> แล้วทุกคนปิดเทอมกันยัง ถ้าปิดเทอมแล้วก็เม้นบอกใบหน่อย แต่ใบบอกไว้ก่อนคือใบยังไม่ปิดเทอม งั้นก็ขอให้ทุกคนโชค ใครปิดเทอมแล้วขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่า มีทรงมีสอบ เราก็ยังไม่รู้ปิดเทอมหรือยัง ไอ้พวกคนที่สอบก็ขอให้โชคดีนะคะ เอาหนังสือไปอ่านเวลาอาบน้ำด้วย <laughs> แบบจะได้จำได้ไงแบบเออ วันนี้ฉันมีสอบอันนี้นะแบบอะไรประมาณนั้น นั้นเราก็ขอลาตรงนี้แล้วกันแบบด้วยเสียงแบบ ไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่าแต่ใบชอบเสียงนี้มากเว้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใบด้วยนะ ก็ ใบเป็นกำลังใจให้คนที่สอบด้วยนะ นั้นใบขอลาตัวไปก่อนนะคะ ซาโยนาระค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。何年だっても言えない。後悔した手が回らない。でも言葉はここまで出てるのね。 Summertime。
海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのね。 Summertime。
夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
What?